เคยไหมครับ ที่เรามองใครบางคน แล้วคิดในใจว่าทำไมเขาถึงดูมีแต่โอกาสดีๆ เข้าหาทำไมเขาทำอะไรก็สำเร็จ หรือแม้แต่ทำไมเขาถึงดูเหมือนรวยขึ้นทุกปี ทั้งที่เราเหนื่อยแทบขาดใจ แต่กลับอยู่ที่เดิม วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟังกันแบบลึกๆว่า คนรวยจริงๆ เขาทำอะไรกันแน่ ไม่ใช่เรื่องโชค ไม่ใช่เรื่องชาติกำเนิด แต่มันคือพฤติกรรมและวิธีคิดเล็กๆ ที่เขาทำทุกวัน และถ้าคุณเริ่มทำเหมือนเขา เส้นทางของคุณก็อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ข้อ 1 เขาเริ่มจากความรับผิดชอบ จุดเริ่มต้นของความรวยไม่ได้อยู่ที่เงินก้อนแรก แต่อยู่ที่วิธีคิด คนรวยส่วนใหญ่จะไม่บ่น ไม่โทษ ไม่แก้ตัว เขาไม่พูดว่า เพราะเศรษฐกิจไม่ดี แต่พูดว่า ฉันจะปรับตัวยังไงในเศรษฐกิจแบบนี้ เขาไม่ถามว่า ใครจะช่วยฉัน แต่ถามว่า ฉันจะช่วยตัวเองยังไง และนั่นคือความต่างที่สำคัญที่สุด ระหว่างคนรวยกับคนที่อยากรวย คนหนึ่งมองเห็นปัญหา อีกคนมองเห็นโอกาส จำไว้นะครับ ไม่มีใครช่วยคุณได้ตลอดไป แต่ถ้าคุณเริ่มลงมือ โลกทั้งใบจะเริ่มหมุนตามคุณ ข้อ 2 คนรวยให้ค่ากับเวลามากกว่าเงิน สำหรับคนส่วนใหญ่ เงินคือสิ่งมีค่า แต่สำหรับคนรวย เวลามีค่ากว่า เพราะเขารู้ว่า เงินหาย หาใหม่ได้ แต่เวลาที่เสียไปไม่มีทางได้คืน คนจนขายเวลาเพื่อได้เงิน แต่คนรวยใช้เงินเพื่อซื้อเวลา เขาจ้างคนทำสิ่งที่ไม่ถนัด เพื่อให้ตัวเองมีเวลาไปสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่า คนรวยจะไม่พูดว่าไม่มีเวลา เพราะเขารู้ว่าเวลามันไม่ใช่ของที่หายไปเอง แต่มันคือของที่เราจัดการไม่เป็น ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่มีเวลา ลองสังเกตสิครับ ว่าคุณใช้มันกับอะไรบ้าง เพราะนั่นแหละครับ คือตัวบ่งบอกว่าคุณให้ค่ากับอะไรที่สุด ข้อ 3 คนรวยเรียนรู้ตลอดเวลา ความรู้คือสินทรัพย์ที่ไม่มีวันลดราคา และคนรวยลงทุนกับมันตลอดชีวิต วอร์เรน บัฟเฟตต์อ่านหนังสือวันละ 5 ชั่วโมง บิล เกตส์มีสิ่งที่เรียกว่า Think Week สัปดาห์แห่งการอ่านและคิด อีลอน มัสก์เรียนรู้เรื่องจรวดจากหนังสือจนสร้าง SpaceX ได้ เขาไม่ได้อ่านเพราะอยากเก่งกว่าใคร แต่เพราะเขารู้ว่าโลกเปลี่ยนเร็ว และถ้าไม่เรียนรู้ วันหนึ่งเขาจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง คนรวยไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะเขาเชื่อว่า ความรู้ใหม่จะพาเขาไปไกลกว่าเดิม ในขณะที่หลายคนเลิกเรียนรู้เพราะคิดว่าตัวเองพอแล้ว นั่นแหละครับ คือจุดที่เส้นทางของความสำเร็จเริ่มแยกจากกัน ข้อ 4 คนรวยสร้างเครือข่าย ไม่ใช่แค่หางาน ถ้าคุณอยากไปไวให้ไปคนเดียว แต่ถ้าคุณอยากไปไกล ให้ไปกับคนอื่น คนรวยรู้ดีว่า ความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า มีค่ามากกว่าเงินในธนาคารหลายเท่า เขาไม่เข้าสังคมเพื่ออวดรวย แต่เพื่อเรียนรู้แลกเปลี่ยน และช่วยกันเติบโต เขารู้จักให้ก่อน ไม่ใช่เพราะอยากได้อะไร แต่เพราะเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่ให้จะวนกลับมาหาเราเสมอ คนรวยสร้างเครือข่ายจากความจริงใจ เขาไม่เอาเปรียบ ไม่แกล้งดี แต่สร้างความไว้ใจและรักษามันเหมือนทองคำ เพราะในวันที่ทุกอย่างพัง เครือข่ายที่จริงใจนี่แหละ ที่จะพาคุณกลับมายืนใหม่ได้เสมอ ข้อ 5 คนรวยกล้าล้มแล้วลุกต่อ คุณอาจเคยได้ยินว่า ความล้มเหลวคือบทเรียน แต่คนรวยเขาเชื่อมากกว่านั้น เขาเชื่อว่าความล้มเหลวคือการลงทุน เพราะทุกครั้งที่ล้ม เขาได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่มีในตำรา ทุกครั้งที่พัง เขาได้มุมมองใหม่ที่คนไม่เคยลองจะไม่มีวันเข้าใจ เอดิสันล้มเหลวกว่า 1,000 ครั้งก่อนเจอหลอดไฟ อีลอน มัสก์ยิงจรวดพัง 3 ครั้งก่อนจะสำเร็จ สตีฟ จ็อบส์ถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองสร้าง แต่กลับมาปลุกมันให้ยิ่งใหญ่กว่าที่เคยเป็น คนรวยไม่กลัวผิดพลาด เพราะเขารู้ว่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าความล้มเหลว คือการไม่กล้าเริ่ม ทุกครั้งที่เขาล้ม เขาเก็บบทเรียน ทุกครั้งที่เขาลุก เขาแข็งแกร่งขึ้น และทุกครั้งที่เขาชนะ เขารู้ว่าไม่ได้มาฟรีๆ ข้อ 6 คนรวยคิดระยะยาว โลกทุกวันนี้สอนให้เราหากำไรเร็ว แต่คนรวยกลับมองหาคุณค่าในระยะยาว เขาไม่ลงทุนเพราะตามเทรนด์ เขาลงทุนเพราะเข้าใจหลักการ เขาไม่สร้างธุรกิจเพราะอยากดัง แต่เพราะอยากสร้างสิ่งที่ยืนได้แม้ไม่มีเขา เขารู้ว่าการรวยเร็วมักอยู่ไม่นาน แต่การเติบโตแบบมั่นคง คือรวยที่ยิ่งยง คนรวยมองโลกเหมือนต้นไม้ เขารดน้ำทุกวันแม้ไม่เห็นผลทันที เพราะเขารู้ว่า ผลไม้หวานต้องใช้เวลาเติบโต ข้อ 7 คนรวยให้ก่อนรับ คนจนถามว่าได้อะไร คนรวยถามว่า ช่วยอะไรได้บ้าง ฟังดูเหมือนเล็กนะครับ แต่ความต่างของคำประโยคสองประโยคนี้ คือสิ่งที่แยกผู้ให้ออกจากผู้รอ คนรวยให้โอกาส ให้ความรู้ ให้แรงบันดาลใจ เขาสร้างคุณค่าก่อนแล้วค่อยรับผลตอบแทนทีหลัง เพราะในโลกนี้ไม่มีการให้ไหนที่สูญเปล่า สิ่งที่คุณให้มักกลับมาหาคุณในรูปแบบที่คาดไม่ถึง ข้อ 8 คนรวยไม่หยุดพัฒนา คนจนหยุดพีเมื่อย คนรวย หยุดเมื่อถึงเป้าหมาย และพอถึงเป้าหมาย เขาก็วางเป้าหมายใหม่ เขาไม่ได้ทำเพราะอยากอวด แต่เพราะอยากรู้ว่าศักยภาพของตัวเองไปได้ไกลแค่ไหน ความสำเร็จของคนรวยไม่ใช่ยอดเงินในบัญชี แต่คือความรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่สร้างขึ้นด้วยมือ สรุปชีวิตแบบคนรวยนะครับ คนรวยไม่ได้เกิดมาพร้อมโอกาส แต่เขาสร้างมันขึ้นมาทุกวัน เขาเริ่มจากรับผิดชอบ ใช้เวลาอย่างมีค่า เรียนรู้ไม่หยุด สร้างเครือข่าย กล้าล้ม คิดระยะยาว ให้ก่อนรับ และไม่เคยหยุดพัฒนา นั่นแหละครับ สูตรลับที่ไม่มีใครสอนในโรงเรียน เพราะความสำเร็จไม่ได้วัดที่สิ่งที่คุณมี แต่วัดที่คุณกลายเป็นใครระหว่างทาง และถ้าคุณเริ่มวันนี้ เริ่มเปลี่ยนนิสัยเล็กๆ เริ่มจัดการเวลาใหม่ เริ่มอ่าน เริ่มลงมือ อีกไม่กี่ปี คุณอาจจะไม่ใช่คนเดิมที่กำลังนั่งฟัง Podcast นี้อยู่ เพราะสุดท้าย คนรวยไม่ได้รอให้โอกาสมา แต่เขาสร้างมันขึ้นมาทุกวัน แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเริ่มสร้างของคุณหรือยัง ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ